ฮัลโหล test test ก็ขอสวัสดีชาวสตาร์เลยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น อ่า อะไรนะ จักรวาลต่างมิติ จักรวาลต่างมิติใช่ พอดีว่า ไม่มีเพชรไปเปิดไฟฟ้า ผมเลยต้องมาทำอย่างนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือไมค์ดังเกินไป ก็ขออภัยด้วยนะฮะ พอดีว่าผมอยากลองทำ YouTube ดูแต่ผมนึกคอนเทนต์ไม่ออก เลยว่าจะมาฟาร์มเรื่อยเปื่อยประมาณนั้นฮะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่พอใจคอมเมนต์ได้นะฮะ เพราะนี่ก็ถึงจะไม่ใช่ครั้งแรกในการทำ YouTube ก็เถอะ แต่มันก็ เขินๆหน่อยนะฮะ ถ้าผมเล่นกากนี่ก็ต้องขออภัยนะ ถ้าเล่นเร็วหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะ ผมอาจจะเล่นสักประมาณห้าตาครับ หรืออาจจะมากกว่า แล้วแต่เวลา อืม พอที่จะสองวัน อืม ถ้าผมเงียบไปสักพักก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งคิดคอนเทนต์ได้ แล้วก็มาอัดเลยฮะ ถ้า อืม Holy shit ถ้าพูดมากหน่อยนี่ก็ขออภัยนะ เพราะว่าผมก็
I wonder what that is.
คิดว่าจะทำประมาณนี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมเล่นทุกวัน แล้วก็เกลือตลอด คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดี ก็เลยว่าอยากจะลองเอามาเอามาทำดูนะฮะ อืม โอ้ย
Every petal and all will be swept away by the wind.
The mood is set. Let the show begin.
ถ้าเสียงดังนี่ก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าไมค์มัน มันแปลกๆนะ
Eternal.
ที่จะว่ามันดีมันก็ดีนะ
Dreams do come
ที่มันเสียงดัง
Step up, let's see it.
แต่ผมว่ามันแปลก มีใครคิดเหมือนผมไหมว่าดาบของไฟฟ้านี่มันคล้ายกับ ค่อยเดียวอุปกรณ์แปลงร่าง ทำให้ผมนึกถึงไอ้ Resident Evil มีใครรู้จักบ้างไหม แล้วก็ ตัวละคร อืมผมคิดว่าไม่น่าจะได้เล่นถึงห้าตานะ น่าจะสักสองตาที่พอ ไม่อยากให้คลิปเกินหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็พูดดังไม่ได้ด้วยด้วยนะ พอดีว่า แม่ยายผมหลับแล้ว ถ้าตื่นขึ้นมานี่ลำบากมากเลยนะ หมายถึงผมจะโดนบ่นนะฮะ โอ้มาเลยนะ โอ้ my god
Sound lingers.
อืมทั้งหมดเนี่ย โอ้ แต่ผมก็คนโลภซะด้วยสิ
Existence is unity. Every petal, all will be swept away by the wind. Oh.
Take your positions.
ขอพักผ่อนก่อนนะ
Let's improvise. The mood is set. Let the show begin.
มันน่าจะมีปุ่มสคริปต์นะ แบบประมาณว่าสคริปต์ ถ้าออกจากเกมอะ แต่ถ้าทำแบบนั้นมันก็ เกมมันก็จะหมดหมดอะไรนะเขาเรียกว่า หมดเอกลักษณ์ของเกมนะ เพราะในเกมนี้ไม่มีแบบ เขาบอกอะไรนะ สิ่งที่เรียกว่าอะไรเออแค่แอนิเมชัน มันก็คงจะน่าเบื่อเรื่องนะ เหมือนกับถ้าสมมติว่า ผม ผมไม่พูดนี่ก็ ก็คงคลิปมันก็น่าจะน่าจะน่าดู
This is more than a battle.
ก็เลยฝืนตัวเอง ผมพูดพูดทั้งเรื่องเลยนะแบบเราไม่ต้องมีสคริปต์แล้ว อีโออีโอเอ่อตัวนี้นะ ส่งสคริปต์มาได้นะอีโอ อืม ขอดาบเหนือด้วยหน่อยโอ้อันใหม่นี่เนี่ย ผมเพิ่งเคยได้ โอ้ my god โอ้ ไม่นะไฟไฟผม
Oh. Eternal.
Let's improvise.
ยาว เออแล้วก็ ท่าเตะของแกเนี่ย เอานึกถึงอันนี้แล้ว ไอ้ที่เคยเคยดูไหม ไอ้มาดไรเดอร์อะไรนะ ที่เป็นท้องขาวที่บักเหรอ น่าจะที่บักนะถ้าจำไม่ผิด ที่เอาค้างคาวมาจับมือแล้วก็ ใช้โซ่
Take four in position.
ใช้โซ่พันเท้าแล้วไปไรเดอร์คิกเลย ดู
The mood is set. Let the show begin.
สงสัยต้องเพิ่มความเร็วคลิปแล้วเนี่ย ถ้าสิบนาทีน่ะน่าก็น่าก็น่าจะอัปโหลดนานนะฮะ เดี๋ยวผมเล่นกากเกินไปวะ เอ้า
Sound lingers.
Please stay tuned.
อ่า ท่านผู้ชมสงสัยใช่ไหมครับว่าผมหัวเราะอะไร ไอไอตัว ตัวที่ เขาเรียกว่าตัวละครหลักเราเจอนี่ชื่อเพอร์ซ่าเปล่า มีใครแปล
Looks good.
เอาวินจะบินแต่แต่ต้องเข้าแล้วนะ นี่อนุรักษ์ให้ด้วย หรือดูแบบอเวนเจลีน เออช่างมันเถอะ แป๊บนึงนะฮะ <coughs> กลับมาแล้ว พอดีว่าเมื่อกี้ เอ่อยายใช้ไปหยิบของข้างนอกนะฮะ แต่ฝนก็ดันตกพอดีด้วย อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้น
Existence is unity.
แล้วก็
Every petal all will be swept away by the wind.
เอ่อถ้า ถ้าใครมีมีอะไรเสนอแบบเกม เกมใหม่ที่ที่อยากให้ผมลองเล่นเสนอมาได้นะ เพราะตอนนี้ก็ คอนเทนต์แบบ ตามมีตามเกิดหรือจะให้พูดถึงเลย ผมผมคิดว่าผมอยากจะทำผมก็ ก็ก็ก็ลุกขึ้นขึ้นมาเลยนะฮะ ก็มาแคสอย่างนี้เลยนะ โอ้ลิชิต อ่าขอโทษนะฮะ ผมปรับโหมดเอ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าโหมดอะไรนะ โหมดก่อนนอนนะฮะ ที่จะทำให้สี สีของโทรศัพท์มันซีดนะฮะ เพื่อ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  ทำให้แบบ ถ้าจำไม่ผิดนะผมดูใน YouTube อ่าถ้าผิดพลาดนี่ก็ขออภัยด้วยนะฮะข้อมูล เขาบอกว่าถ้า อืม ถ้าสมมติว่าก่อนนอน ถ้าเราดูโทรศัพท์แล้วมันเป็นสีขาว มันจะทำให้สมองเราแบบ อืม ไม่ค่อยคิดฟุ้งซ่านประมาณนั้นแหละมั้งฮะ ถ้ามีเสียงฝนแทรกนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมดวงดีเกินไป ฝนกันตก เอ่อ อันนี้แล้วกัน เร่งแอคชั่น
Hmm? I wonder what that is.
อื ม เออ ใช่ใช่ดาบมันไฟไฟ มันทำเอาผมนึกถึง อะไรนะอุลตร้าแมนซีโร่ ที่มันมันมีแว่นตา ถึงขนาดจะไม่เกี่ยวก็เถอะนะ
The mood is set. Let the show begin.
แต่มันทำให้ผมนึกถึงจริงๆนะ
Existence is unity. Every petal all will be swept away by the wind.
แล้วก็ ท่านผู้ชมมีอุลตร้าแมนที่ชอบไหม
Some value, I suppose.
แบบตอนเด็กๆอะไรประมาณนี้
Every petal and all will be swept away by the wind.
อุลต ร้าแมนที่ผมชอบที่สุด เป็น ดี วี อี นะ เพราะว่ามันมันเท่ดี
Eternal.
Let's improvise.
ผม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 ชอบติดตาอยู่ไอช็อตช็อตช็อตที่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เออช็อตฆ่าไม่ตายอะไรนะ
My friends.
ไอ้ดาบ ดาบน้ำแข็งไซโคเจ็ตอาร์สตรอง ไม่ต้องสนใจนะ ที่ว่ามันชื่อแปลกๆผมจำชื่อไม่ได้ไอ้มุกของกินทาม่านะ
Battle.
ปืนใหญ่ นิวโออาร์สตรองไซโคเจ็ตอาร์สตรอง ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อแล้วก็ บางทีผมอาจจะพูด คำว่าอ่านะฮะเยอะเกินไปนะฮะ น่าจะเยอะน่าจะเยอะมากเลย ผมจะพยายามไม่พูดคำว่านะฮะ นะครับ อืมใช่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าสิบนาทีผมจะเล่นได้
But never let
เยอะกว่านี้นะ แล้วก็ขออภัยที่ผมปรับภาพได้แค่ต่ำนะ ต่ำนะ เพราะว่า ไม่นะ
Sound lingers.
เพราะโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยจะลื่นเท่าไหร่นะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ไอ้เราก็ดวงดีซะด้วย
Existence is unity.
The mood is set. Let the show begin. Time to test our rapport.
ว่าแต่ทุกคนเข้าใจกับ เอ็มซี
Dreams do come true.
กินตภาพไหม
There's more to life.
In the mood for another beating?
ที่พูดแบบนี้ทำเอานึกถึงอ่า ญาติพี่น้องของเขาเลย ในร่างแรกก็ ยังพอใช้ได้นะฮะในตัวกระบอง ธาตุกายภาพสายกระบอง ผมก็ผมก็ปั้นนะฮะจริง แต่ตั้งแต่ธาตุไฟ สายอนุรักษ์มานี่ผมโคตรชอบเลย ผมใช้เป็นตัว damage นะฮะ เพราะผมไม่มีที่มีโก ตอนแรกผมก็ใช้ ใช้ไอ้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ไฟเลยนะฮะ
Eternal.
เอ็ม ซี ไฟคือตัว
Every pet all will be swept away by the wind.
คือตัว damage ไฟ ต่อมาผมก็ใช้เป็นฟึก
Take your positions. The mood is set. Let the show begin.
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นที่มีโก และตอนนี้น่าจะตกแล้วนะครับที่มีโก ก็ไฟไฟเหมือนแผนที่ เลยนะ กดที่ทุกที อยากร้องเพลงแต่กลัวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็เสียงอาจจะเหมือนหมาเห่าสักหน่อย แต่ผมผมผมชอบ เอ่อกวน กวนประมาณนั้นนะ กวนอ้อย โอ้ไม่นะ คลิปมันจะนานเกินไปแล้ว มันควรจะ ไม่ช้าขนาดนี้สิ <laughs> อืม ผมโคตรโคตรชอบไฟไฟตรงนี้นะ คือเมื่อก่อนนี่ ใครมีตัวอะไรเนี่ยก็ โคตรจะยากอะคราฟก้าก็อาจจะเร็วหน่อย ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ คราฟก้าแล้วก็เจ้ายวน แต่เจ้ายวนนี่ผมก็ก็เก็บไม่ครบนะ แต่เมื่อเมื่อได้จับไฟฟ้าแล้วก็ ไม่เคยพลาดแต้ม skill ก็ก็ก็ไม่เคยนี่นะฮะ แล้วก็ หมีนี่ไม่ใช่นัก นักขายนะแต่เป็นเอ้ยไม่ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Sound lingers.
มันขายเก่งอย่างเดียวไม่พอ
Please continue.
ยังชงเก่งนะฮะ ตั้งแต่อยู่บนเรือหอนะผมผมผมเล่น เล่นไปถึงแล้ว เรือเหาะก็หนึ่ง แล้วก็อะไรนะ เรือเหาะแล้วก็เล่นเกมใหม่ เขาเรียกว่าเกมมัน อ่ะฉันได้แคนแคนดี้ครัชได้ไหมเขาเรียก เกมลูกอมอ่ะนะ ไม่ดิผลไม้ อ่าสรุปคือ เกมเกมกิจกรรมใหม่นะ มันโคตรชงเลย จากมีสายเหลี่ยมเป็นมีสายชงนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมเสียดายก็ ผมเปิดอัจฉริยะไม่ได้นะ อืม อืม อืมอืม อืม เดี๋ยวขอเลือกปั๊บสักแป๊บนะฮะ ถ้าติดปากคำว่านะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับ มันชินปากไปแล้ว อืม น่าจะครบแล้ว ได้เวลา ยังจะหมด อาเจนติถึงกับไปคุยกับฟาร์มมะม่วงนะ
Existence is unity. Every petal, all will be swept.
Away by the wind.
ต้องเรียกว่าอะไรนะ
The mood is set.
ถึงกับคุ้มค่า
Let the show begin.
Behold, this symbol of pure beauty. All units on alert.
แล้วแล้วก็สิ่งที่ผมอยากอยากอยากได้มากอย่างหนึ่งคือ มันช่วยทำให้ไฟฟ้าแรงแรงเร็วเร็ว มันก็เท่นะแต่มันก็เห็นเห็นบ่อยๆนี่ก็เบื่อเลย ถ้าใหม่ๆผ่าน เริ่มอาการนี้แรง จะผ่านแล้ว
Every victory is hard won.
มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ งั้นก็ ก็ค่อยก็ขอจบเท่านี้เลยแล้วกันนะ มันก็ยังไงอะ อืม ถ้ามีข้อติชมก็ก็ติชมมาได้เลยนะ จะจะขอขอบคุณ เพราะตอนนี้ผมก็ เพิ่งทำที่เพิ่งคิดที่อยากจะอยากจะลองทำดู อืม ถ้ามีใครเสนอแนะอะไร อืมต่อเถอะ
Please stay tuned.
บ๊ายบาย ไม่มีใครฟังใช่ไหม ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรบอกมาได้เลยนะ เสนอมาได้เลย แต่แต่ถ้าเป็นเกมพวกภาษาอังกฤษนี่ ผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ ก็อยากจะจบไว้เท่านี้ ขอบคุณมากที่ดูจนจบ หรือดูไม่จบรับรับมาดูจนจบก็ขอบคุณนะ เพราะว่าก็ แล้วก็ขอเป็นเกมไม่เสียตังค์นะ พอดีตังค์ในบัญชีก็ ไม่ค่อยจะมีซะด้วย ไม่ใช่ไม่ค่อยจะมี ต้องเรียกว่าผมเป็นสายฟรีนะครับ บ๊ายบาย